สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ มีคนที่เขากลัวเหลือเกินที่จะเสียคุณไป เขากลัว เขาเป็นใคร ใครกลัวเหลือเกินที่จะเสียคุณไป ไม่อยากเสียคุณไป กลัวเสียคุณไป เขาคิดอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับคุณ พลังงานตัวเขาตอนนี้เป็นอย่างไร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ไม่ไว้ใจ ตามส่องตามมอง ติดตามชีวิตคุณอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ แอบติดตามชีวิตคุณ จี พี เอส ติดตาม ส่องมองคุณทางโทรศัพท์ กลัวที่จะเสียคุณไป แต่ไม่แสดงออก ได้แต่ติดตามชีวิตคุณ เหมือนเขาอยากโทรหาคุณ ติดต่อมาหาคุณ พูดคุยกับคุณนะ แต่เขาไม่ ไม่ทำอ่ะ ได้แต่นิ่งๆ ติดตามชีวิตคุณ ว่าคุณเป็นอย่างไร สุขทุกข์ดีร้ายอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับคุณ อยู่นิ่งๆ ติดตาม ทนได้ด้วยกัน กลัวเสียคุณไป แต่เขาความ ถ้ามองดูความรู้สึกเขาตัวเขา เขาว่าคุณเป็นคนที่ใช่ ที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา ทนได้กับเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะทุกข์สุขดีร้าย คุณจะอยู่เคียงข้างเขา และตัวเขาเองพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ ทนได้ด้วยกัน คุณเป็นคนที่ใช่ ที่พร้อมที่จะทนได้กับเขา แล้วเขากลัวเสียคุณไป ไม่อยากเสียคุณไป เขาว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ เป็นได้ทั้งคนที่คุณรู้จัก คุณรู้จักกับเขา แต่เขาก็เหมือนอยู่นิ่งๆอ่ะ หรือเป็นคนที่เขารู้จักคุณแต่คุณไม่รู้จักเขา แล้วเขาจะทำอย่างไร เพราะเขาไม่แสดงออก ทำอย่างไรได้อย่างนั้น กลัวเสียคุณไป เหมือนเขาทำอย่างไรกำลังได้รับผลอย่างนั้น เหมือนเขาเคยผิดหวังเสียใจ แล้วเขาอยู่ในความเศร้า ความเสียใจ ความผิดหวัง แล้วเขาทำอย่างไรกับคุณ เขากำลังได้รับผลอย่างนั้น ทำดีกับคุณ เขาก็ได้รับความสุข ทำร้ายคุณให้คุณเจ็บ เขาเจ็บยิ่งกว่าคุณ แต่ดูพลังงานเขานิ่ง หรือไม่ เขาไม่ ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่เขาพลังงานตัวเขาเองในความรู้สึกเขาเคยผิดหวังเสียใจนะ มือไม่เขาก็ทำกับคนอื่นไว้นะ แล้วกลัวเสียคุณไปแล้วอย่างไรอีก แต่เขาว่าคุณน่ะเป็นคนที่ ที่ใช่ ที่ดีสำหรับเขา คุณพร้อมจะอยู่เคียงข้างเขา แล้วเขาก็ไม่อยากเสียคุณไป กลัวที่จะเสียคุณไป แล้วเขาก็จะไม่ ไม่ให้คุณไปจากเขา ต่างวัย คุณกับเขาแตกต่างกัน ความแตกต่างเป็นเหมือนเป็นคู่กันไม่ได้ อยู่ด้วยกันไม่ได้ ความที่ไม่เหมาะสม ทีเดียวไม่พอ คิดถึงคุณมาก เขาอยากกอดคุณ คิดถึงสัมผัสของคุณ ความรัก ความอบอุ่น คิดสิบแปดบวกกับคุณ เฝ้ามอง นี่ก็ย้ำซ้ำนะ เฝ้ามอง ติดตามชีวิตคุณ โดยที่คุณไม่รู้ เฝ้ามองคุณอยู่ แอบส่องแอบมองคุณไปได้ทั้งคนที่คุณรู้จัก ทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกัน คุณเคยรู้จักเขา แล้วเขาก็เฝ้ามองคุณ หรือเป็นคนที่คุณรู้จักเขา เขารู้จักคุณ แล้วเหมือน แต่เขาไม่แสดงออกอะ เหมือนเขาจะพูดจะบอกให้คุณรู้ความรู้สึกในใจที่เขามีต่อคุณ แล้วก็กลัวเสียคุณไป ได้แต่นิ่งๆ เดินทาง อยู่ในใจอะ ความสุขอยู่ในใจ มีคุณอยู่ในใจเขา แล้วเขาจะทำอย่างไรอีก แล้วกลัวเสียคุณไป แต่เขา เขาวิตกกังวล คุกคาม ปลูกสร้างต้นรัก เขารักคุณ มีพลังหลายรูปแบบนะ นี่เป็นพลังของความ เนี่ย ไพ่ก็ย้ำซ้ำอะว่าเขามีคนแอบส่องแอบมองคุณโดยที่คุณไม่รู้ นี่ก็เฝ้ามองติดตามชีวิตคุณ กลัวเสียคุณไป แล้วเขาเป็นคนที่เขากับคุณรู้จักกันทำงานด้วยกันเรียนด้วยกัน แล้วเขาว่าคุณคือคนที่ใช่พร้อมจะเดินทางใช้ชีวิตกับเขา เขาไม่อยากเสียคุณไป แล้วเขาเหมือนไม่แสดงออกอะ แล้วเขาไม่ ไม่กล้าที่จะบอกกับคุณว่าเขารู้สึกอย่างไร แล้วก็เก็บไว้ในใจ และเป็นได้ทั้งคนที่ทำให้คุณเจ็บ แล้วเขามีความสุขมีคุณอยู่ในใจ ได้สำรับ เที่ยวเทศกาล ท่องเที่ยวไปกับคุณ รอไปด้วยกัน หรือเป็นพลังงานที่รอ รักนี้ต้องรอคอยก่อน คุณรอเขา เขารอคุณ และเขากลัวที่จะเสียคุณไป กลัวคุณไม่รอเขา และแอบส่องแอบมอง หรือเขาเป็นพลังงานที่ตัวเขาเอง มีเรื่องที่ต้องแก้ไข แต่เพราะเขานิ่งนะ แต่พลังงานนิ่งๆ มีเคมีต่อกัน แล้วเรามาดูว่าวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา ความรักเขาตอนนี้เขาจะทำอย่างไรกับคุณ กับความรักนี้ คิดอย่างไรกับคุณ เทพเสาร์ กลัวเสียคุณไป แต่เขาอยู่ในความวิตกกังวลนะ ว่าชีวิตเขาเผชิญกับเรื่องราวมากมาย หรือเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน ห่วงแห่งความ ความเหมือนเคยผิดหวังเสียใจ ความเศร้า ความวิตกกังวล หรือเคยทำร้ายคุณ เพราะใบนี้อยู่ในใจอะ ใน ในความรัก ความคิด ต้องเผชิญ เหมือนเขาเป็นคนที่ดู ดูในความรักเขา ดูเจ้าชู้ เลือก เลือกคน และชอบเปรียบเทียบ ดูเหมือนไม่จริงใจ แต่เขามี มีความลับที่อยู่ในใจเขาไว้มากมายอะ ดูเรื่องราวมากมายที่เขาเผชิญ หวาดระแวง กลัว กลัวความผิดหวัง ความเสียใจ กลัวคุณไม่รัก กลัวความ หรือ หรือเขาเคยผิดหวังมาก่อน แล้วความรักเขาใช้เวลา บางครั้งเขาก็ดูจริงจังกับความรักมาก ดูเหมือนจะกดดันคน คนที่เขารัก ทั้งคุณและเขา แต่รักที่ใช้เวลา เขาเหมือนเขาจริงจังกับความรัก แต่กลัวความผิดหวัง ความเสียใจ ทำให้เขาวิตกกังวล วุ่นวายใจ ขัดแย้ง ดูเหมือนเขาเคยทำร้ายคุณนะ เพราะปีนี้พูดถึงการขัดแย้ง เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ความรู้สึกเขา กลัวความทะเลาะเบาะแว้ง ความไม่ยอมกันน่ะ การเอาชนะกัน แต่เขากลัวที่จะเสียคุณไป ถ้าจะพูดจะบอกให้คุณรู้ ก็เหมือน เหมือนเขา คนใดคนหนึ่งต้องยอมอะ แต่เขาเหมือนไม่ยอม แต่เขารักคุณ แต่ก็กลัว กลัวที่จะเสียคุณไป แต่เขาต้องการเอาชนะคุณอะ เหมือนถ้าเขาพูดคุยบอกให้คุณรู้ บอกว่ากลัวเสียคุณไป ก็เหมือนจะแพ้ นะ การเอาชนะ ความรักนี้ต้องแข่งขัน ขัดแย้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือด้วยเขาจะทำอย่างไร จบไปแล้ว กลัวเสียคุณไป กลัวความจบ ความผิดหวัง ความเสียใจ ด้วยการกระทำของเขาเองนะ ที่ทำกับคุณไว้ หรือทำให้คุณเจ็บ เคยทำร้ายคุณ คำพูดของเขา ทำ เราตอนนี้เขา เขารู้ว่าเขารักคุณ แล้วกลัวเสียคุณไป แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดจะคุย ความยุติธรรม เขาว่าคุณมีความยุติธรรมอะ ต้องตัดสินใจด้วยความยุติธรรม แล้วเขาว่าคุณเลือก เลือกความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ และเลือก แล้วตัวเขาเองเป็นคนที่เลือก แล้วเขาพินิจพิจารณาด้วยเหตุและผลด้วยความยุติธรรมมาให้คุณ แล้วมีความยุติธรรมอีกใบ เขาจะทำอย่างไร คิด เขาเหมือนกำลังคิดหาทางออก คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน พระรามกับนางสีดา คู่แท้ กลัวเสียคุณไป ดูเหมือนพลังงานเขากับคุณด้วยความรักเขาเนี่ย เหมือนระหว่างคุณกับเขามีเหตุการณ์ที่เหมือนไม่เข้าใจกัน เหมือนไม่รักกัน แต่เขารักคุณน่ะ เพราะแบบเป็นคู่กัน นี่ก็เป็นคู่ ในความรู้สึกเขากลัวเสียคุณไป เขารักคุณมาก แต่เขาก็นิ่ง คิด ทบทวน ลังเล ไม่แน่ใจ ไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้อะ ให้ ให้ได้ดังที่เขาคิด แล้วเขาต้องใช้เวลา เพราะเขาอยู่ในห้วงแห่งความฝัน ความหวัง ความปรารถนา น่ะ อ่อนไหว วิตกกังวล ลังเลใจมาก เรื่องความรัก รักที่ใช้เวลา เมื่อถึงเวลา รักระหว่างคุณกับเขาต้องใช้เวลา ด้วยความรักเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน แล้วมาพบเจอกับคุณ แต่เขาว่าเหมือนความรักเขาที่รู้สึกกับคุณ หรือคุณกับเขาเป็นคู่กันนะ เพราะพระรามแผงสอนเนี่ย พระรามกับนางสีดา เป็นความรักมั่นคง แต่กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง อุปสรรคขวางหนามมากมาย ในที่สุดก็จะปรับความเข้าใจกันได้ แล้วเขาจะกลับมาหาคุณ เป็นได้ทั้งเขาเป็นคนเก่า เก่ากลับมา คิดเรื่องเก่าๆ เพราะมีพลังงานความจบอะ ตอนนี้คุณกับเขาจบ พลัดพรากไกลห่าง เขาอยู่ในห้วงแห่งความผิดหวัง ความเสียใจ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขาเรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมานะ ทำให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองใหม่ รักที่มั่นคงมาให้คุณ ความคิดเขาที่มีต่อคุณ กลัวเสียคุณไป แต่เขาไม่ยอมเสียคุณไปนะ เขากำลังคิดทบทวนเพื่อหาทางออกนะ แล้วเขาว่าคุณมีความยุติธรรม เที่ยงตรงเป็นธรรม เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขเจ็ด หมายเลขยี่สิบเจ็ด หมายเลขสามสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบสอง หรือไม่ก็เกิดราศีตุล หรือเกิดเดือนตุลาคม หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ มีคนที่เขากลัวที่จะเสียคุณไป เรามาดูความรักคุณเป็นอย่างไร พลังงานความรักของคุณ สามใบ พระศิวะ เทพอาทิตย์ อืม รจนากับสังทองนี่ก็เป็นคู่กัน นี่ก็เป็นคู่ เขาก็มีพลังงานคู่ ถ้ามองดูพลังงานความรักคุณ แต่ในหัวข้อมีคนที่เขากลัวเหลือเกินที่จะเสียคุณไป เขารักคุณ ดูเป็นความรักคุณกับเขาแตกต่างกัน แล้วถ้ามองดูความรักของคุณ คุณใช้เหตุผลในการเลือกคนรัก ความรัก เพราะต้องการความมั่นคง รักที่มั่นคง เหมือนมี มีพลังงาน คุณ ตัวคุณเอง คนที่เข้ามาในชีวิตคุณ เขาต้องยอมรับและสนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็น คุณทำ เขาต้องอดทน อ่อนอ่อนผ่อนตามกับคุณได้นะ แล้วเป็นคู่กัน คนใดคนหนึ่งต้องยอม หรือสลับกันได้ ไม่ ไม่ว่าคุณหรือคุณเองยอมในสิ่งที่เขาเป็นนะ หรือพลังงานคุณเอง เพราะพลังงานความรักคุณอะ ศิวะ ดูคุณไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ มีเรื่องราวเข้ามาให้คุณเผชิญมากมาย ต้องแก้ไขแบบกระทันหันอยู่ตลอดเวลา มีมุมหักเหในความรัก แต่ในความรักนี้สามารถปรับความเข้าใจกันได้ เป็นคู่กันได้ แต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง รจนากับสังทองอ่ะ มี มีความแตกต่างกัน รักที่ใช้เวลาหรือความรักคุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อน ต้องผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อน แล้วก็พัฒนามาเป็นความรักจะเป็นความรักที่มั่นคง ในความแตกต่าง หรือคนที่เขากลัวเสียคุณไปอ่ะ เหมือนความรักที่ไม่เข้าใจกันอ่ะ ความรักของคุณ แต่กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ ในสุดก็เป็นคู่กัน แล้วเป็นคนที่อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจด้วย แม้จะเหมือนเป็นคู่กันไม่ได้ อยู่ด้วยกันไม่ได้ เหมือนเขาไม่รักคุณ แต่เขาก็ว่าคุณไม่รักเขา แต่ความคิดของคุณน่ะ แต่เขากลัวเสียคุณไป คุณก็กลัวเสียเขาไป แต่ในที่สุดคุณจะสมหวังนะ คนที่คุณรัก แต่ไพ่บอกว่าความรักคุณต้อง เขากับคุณต้องผ่านการเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อน แล้วพัฒนามาเป็นความรัก เพราะ เพราะจะมั่นคง ถ้าเป็นความรักที่รวดเร็ว พบเจอกัน อยู่ด้วยกัน จะมาปรับตัวเข้าหากันยาก เพราะคุณมีโลกส่วนตัว มีโลกอุดมคติ อุดมการณ์ ในความคิดของคุณ ที่ต้องปรับความเข้าใจกันอีกมากมาย แต่คุณจะสมหวังกับความรัก เพราะดวงอาทิตย์แสงสว่างการเริ่มต้นใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ ด้วยความรักคุณต้องได้ดังที่คุณคิดคุณหวัง คุณปรารถนา ต้องการความสุขความสำเร็จสมบูรณ์ สมหวังได้ดังที่คุณคิด เพราะเรื่องราวดีๆ การเริ่มต้นคิดใหม่ทำใหม่ โอกาสที่ดีความสุขความสำเร็จสมหวังเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจนะ นะ เขาอะต้องยอมคุณ หรือคุณเองยอมรับสนับสนุนในสิ่งที่เขาเป็น เขาทำ แล้วจะเป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกัน แล้วความรักคุณจะเจอคู่ที่มีฐานะ หรือเขาเองนะส่งเสริมสนับสนุนชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองเพราะคู่ แต่รักนี้กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังนี่ก็ใช้เวลานี่ก็ใช้เวลา พลังงานความรักคุณ มีคนที่เขากลัวที่จะเสียคุณไป แต่เขาอะกลัวเสียคุณไปก็เหมือนไม่รักคุณ แต่เขารักคุณมาก แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิด หมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาเอง สิบสาม หมายเลขหนึ่ง หมายเลขยี่สิบ หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ แต่อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจในความรักคุณจะสมหวังเจอคู่แท้คู่ที่ดี แต่กว่าจะเข้าใจกัน ใช้เวลา แล้วเรามาดูว่า เขากลัวเหลือเกินที่จะเสียคุณไป ฟังความรู้สึกที่แท้จริง เสียงภายในหัวใจเขาจะทำอย่างไร เปิดใจของเขา เขารู้แล้ว เปิดหัวใจเขา แล้วเขาให้คุณเปิดหัวใจอ่ะ การเปิดหัวใจเขาจะมาเปิดหัวใจคุณ กลัวเสียคุณไป เหมือนเขารู้หัวใจเขาแล้วว่าเขารักคุณ เขาเปิด เปิดรับความรัก เขารักคุณ ต้องการเปิดหัวใจคุณให้คุณรับรักเขา วงจร เขากับคุณจะได้กลับมาเป็นวงจรเหมือนการไปจากกันไม่ได้ในความรัก เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ รักคุณ เจริญเติบโตนะ เขาจะพัฒนาความรักให้เจริญเติบโต ผลิดอกออกผล ความงาม รักที่สดใสสวยงามมาให้คุณ คุณคือความงามอะ ความรักที่ดี มีพลังที่ดีมอบให้เขาให้ความงามชีวิตที่สวยงามอีกใบ เขาพลังงานแต่งงาน เขาจะแต่งงานกับคุณ กลัวเหลือเกินที่จะเสียคุณไป เขาไม่ยอมเสียคุณไปนะ เขากำลังคิดหาทางออก เขารู้หัวใจเขาแล้ว แต่เหมือนการเอาชนะกันนะ เหมือนตัวเขาเองอะ ถ้าจะพูดจะคุยกับคุณบอกให้คุณรู้กลัวเหมือนจะแพ้ แต่เขาอะ กลัวเสียคุณไป แต่เขารักคุณ แต่ในที่สุดเขาก็จะยอมรับในหัวใจเขา จะบอกให้คุณรู้แต่งงานกับคุณ เนี่ย พลังงานความรักความรู้สึกที่อยู่ในหัวใจเขา กามเทพจะบอกคุณว่าอย่างไร เปิดประตูเอาไว้ อันนี้ก็เปิดประตู เปิดใจหัวใจของเขา ให้เปิดประตูหัวใจของคุณ เหมือน เหมือนไพ่บอกว่าให้คุณเปิด เปิดหัวใจ เปิดรับ อย่าไปจดจ่ออยู่กับประตูที่ปิด หรือเรื่องราวที่ผิดหวังที่เสียใจ ให้คุณมุ่งไปสู่เรื่อง ประตูที่เปิด เรื่องราวดีๆ คนที่ดีๆ รอคุณอยู่ ความรักที่ดีเข้ามา ให้คุณเปิดรับความรัก เปิดหัวใจคุณไว้ ปลดปล่อยตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่าง เหมือนให้เปิดหัวใจ ปลดปล่อยหัวใจ ความรู้สึกนึกคิด ความจริงที่ให้แสดงออกมาในความรักของคุณ เหมือนทั้งคุณและเขาควบคุมนะ การควบคุม รัก เขารักคุณแล้วก็กลัวเสียคุณไป แต่ก็เหมือนจะ จะแพ้ การเอาชนะกัน การไม่ยอมกัน แต่เขารักคุณ แต่เขาจะมาเอาชนะใจคุณ ให้คุณเปิดรับหัวใจ แล้วให้ปลดปล่อยหัวใจคุณ ความรู้สึกนึกคิดที่แท้จริงของคุณ ระวังการพึ่งพา ระวังความคิด ระวังการกระทำ ทำให้ความรัก มีอุปสรรคปัญหา ให้ระวังความคิด ระวังการอยู่ใกล้ชิดความพูด แต่ให้แสดงออกถึงหัวใจคุณ เพราะกามเทพบอกคุณ แต่ตัวเขาเองเปิดหัวใจเขา กลัวเสียคุณไป เขาจะแต่งงานกับคุณ เขาจะบอกให้คุณรู้ ตอนนี้ดูเขานิ่งๆ ติดตามชีวิตคุณอยู่